สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 13 นาฬิกาคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น คุณผู้ชมคะสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุบลราชธานีอบรมบุคลากรเพื่อพัฒนาทักษะด้านดิจิทัลให้กับบุคลากรในสังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้ประจำภาคตะวันออกเฉียงเหนือภายใต้โครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชนค่ะ นายสุเทพแก่งสันเทียปลัดกระทรวงศึกษาธิการพร้อมด้วยนายธนากรดอนเหนืออธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ร่วมในพิธีเปิดโครงการอบรมบุคลากรเพื่อพัฒนาทักษะด้านดิจิทัลให้กับบุคลากรในสังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้ประจำภาคตะวันออกเฉียงเหนือภายใต้โครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชนณโรงแรมสุนีแกลนอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี โดยมีนายทัศพลเรืองสิริผู้อำนวยการสกร.ประจำจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของโครงการค่ะ นายธนากรดอนเหนืออธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ได้กล่าวในพิธีเปิดโครงการว่าด้วยกรมส่งเสริมการเรียนรู้ได้รับหนังสือจากสำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติหรือสกมช.เรื่องการแจ้งเตือนกรณีตรวจพบการโจมตีต่อเว็บไซต์ของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดหลายแห่ง ซึ่งอาจส่งผลให้เกิดความเสียหายและเสื่อมเสียชื่อเสียงได้และตามพระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์พุทธศักราช 2562 มาตรา 58 วงเล็บ 3 กรณีเกิดภัยคุกคามทางไซเบอร์ต่อระบบสารสนเทศในการดูแลรับผิดชอบของหน่วยงานของรัฐหรือหน่วยงานโครงสร้างพื้นฐานสำคัญทางสารสนเทศ ให้หน่วยงานดำเนินการตรวจสอบข้อมูลที่เกี่ยวข้องข้อมูลคอมพิวเตอร์และระบบคอมพิวเตอร์ของหน่วยงานเพื่อประเมินภัยคุกคามดำเนินการป้องกันรับมือและลดความเสี่ยงจากภัยคุกคามตามแนวทางปฏิบัติและกรอบมาตรฐานด้านการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ของหน่วยงานนั้นและแจ้งมายังสำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติและหน่วยงานควบคุมหรือกำกับดูแลของตนโดยเร็ว สำหรับการจัดอบรมในครั้งนี้สกร.ประจำจังหวัดอุบลราชธานีเป็นผู้รับผิดชอบในการจัดอบรมให้กับบุคลากรสกร.ในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือเพื่อให้บุคลากรในสังกัดมีทักษะด้านดิจิทัลมีความตระหนักด้านความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์และสามารถป้องกันและรับมือคุกคามทางไซเบอร์และมีความตระหนักเรื่องของการเก็บข้อมูลบุคลากรและนักศึกษาในสังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลพุทธศักราช 2562 2 พร้อมกันนี้ได้กล่าวชื่นชมคณะผู้จัดโครงการที่ตระหนักเห็นความสำคัญในการเสริมสร้างความเข้าใจและสร้างความตระหนักเกี่ยวกับความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์และสามารถป้องกันและรับมือกับภัยคุกคามทางไซเบอร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมไปถึงสร้างความตระหนักในการเก็บข้อมูลของบุคลากรและข้อมูลของนักศึกษาตามพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลพุทธศักราช 2562 หรือ PDPA ของหน่วยงานของรัฐหรือหน่วยงานโครงสร้างพื้นฐานสำคัญทางสารสนเทศ ดำเนินการตรวจสอบข้อมูลที่เกี่ยวข้องข้อมูลคอมพิวเตอร์และระบบคอมพิวเตอร์ของหน่วยงานเพื่อประเมินภัยคุกคามดำเนินการป้องกันรับมือและลดความเสี่ยงจากภัยคุกคามตามแนวทางปฏิบัติและกรอบมาตรฐานด้านการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ของหน่วยงาน สำหรับการจัดอบรมในครั้งนี้มีผู้เข้ารับการอบรมประกอบไปด้วยบุคลากรสังกัดสกร.ในเขตพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจำนวนทั้งสิ้น 450 คนค่ะ